ครับ ดิโฟซูนะครับ ทาด้าเติมแล้วครับเบคแมนเปิดลูกนี้เข้าไปอันนี้คอได้จังหวะชาร์จเรียบร้อยครับ1-0
นิกแบล็กแมนนะครับ ชาร์จลูกนี้ให้ Reading ออกนำไทยแลนด์ออลสตาร์ไปแล้วเป็นผู้ที่มีชื่อนะครับทำสกอร์แรกในเกมแมตช์พิเศษวันนี้ครับ เรเกโฟซูเปิดได้สวยนะครับ บอลโค้งไปบริเวณหน้าปากประตูครับ และนิกแบล็กแมนก็เข้าถึงก่อนของหลังของไทยแลนด์ออลสตาร์จิ้มบอลลูกนี้เข้าไปสมพรยศหมดสิทธิ์รับครับ
เซตพีซก็สำคัญนะครับ โอกาสแบบนี้มีไม่บ่อยครับถ้าเป็นประตูนั้นก็ ถือเป็นโบนัสเลยครับ ประกรณ์เปรมพักครับ ยิงฟรีคิกได้ดีอยู่กับธิติพลทองแท้ประกรณ์เท้าขวาบอกขวาปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เด็ดขาดจริงๆครับแล้วก็ ปิดไปด้วยการตีเสมอครับของไทยแลนด์ออลสตาร์ครับ 1-1 ในช่วง 45 นาทีแรกครับ เต็มครับมาอีกทีหนึ่ง บายให้ต่อ สุริยามาที่พินโยทำชิ่งออกมาที่สุริยาอีกครั้งหนึ่ง เปิดเข้ามายัดลงเอาเลยครับเด้งๆได้กัดยิงเรียบร้อยครับ2-1 โดยพินโยอินพินิจ
มาสัมผัสเกมในครึ่งหลังได้ประมาณ 11 นาทีนะครับก็มีชื่อเบิกสกอร์ให้ไทยแลนด์ออลสตาร์ขึ้น แต่ว่าขึ้นเกมก่อนหน้านี้ก็ทำกันสวยนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาดสำหรับนักเตะจากเพื่อนตำรวจ ว่าเปิดต้องชมสุริยะสิงห์มุ้ยนะครับเปิดเข้ากลางแล้วก็เป็นจังหวะที่มันสอดคล้องกับพิญโยอินพินิจนะครับยืนว่างอยู่พอดีครับ มีชนะนันท์ป้องบุปผายืนหลอกนะครับแล้วก็ดึงกองหลังของเรดดิ้งไปได้หลายคนครับ
Goal for Thailand All-Star Team by player number
คือจังหวะนี้ก็เป็นลูกเก่งของพินโยนะครับคือแตะยาวแต่ว่ามีความเร็วในสปีดต้นครับ
11 Pinyo Inpinit.
ถ้าไม่ที่พินโยอาจจะไม่ได้จังหวะนี้แล้วก็ยิงฉีดยาเข้าไปเลยครับ
เอาหมายเลข6สารัตอยู่เย็น
เสยขาด
นะครับ เอาผู้เล่นหมายเลข
การโชว์ฟอร์มเต็มที่ครับลงเล่นทีมชาตินัดแรก
แล้วโอกาสของเรดดิ้งมาเลยครับโอ้โหเปิดลูกนี้พาเวลโปรเก็บเนี้ยครับ โอ้ลงมาใช้เวลาไม่นานครับ ตี
ครั้งที่ 2 หรือครั้งที่ 3 ของเกมเท่านั้นนะครับพอโปรเก็บเนียก็ ทำประตูไทยแลนด์ออลสตาร์ห่างไปเป็น3-1ขออภัยนะครับเป็นตีเสมอเป็น2-2นะครับ
Goal for Reading FC by player number 7, Pavel Pogrebnyak.
คนเปิดก็เป็นโดมินิกซามูเอลนะครับ เปิดให้ แล้วเสียประตูแล้วก็วาง